แม่เหมือนเจ้าหญิงกระเขียนไว้ตรงเนี้ย
ใช่
ไม่เหมือนอะ
เหมือนเปล่า
ไม่เหมือนเลยค่ะ เหมือนไหมคะทุกคนว่าเหมือนไหมแบบเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ เดี๋ยวแม่จะช่วยกดแชร์ให้เข้าไปใน แชร์เข้าไปที่กลุ่มนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาขายทิชชู่เปียก Peppa Pig นะคะ เป็นอันนี้จะเป็นอันใหญ่นะคะนี่ค่ะ โปรดนะคะ อันนี้จะชื่อ Peppa Pig จะมีอันใหญ่กับอันเล็ก อันนี้ไม่สีเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แม่เอาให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 ม่ เอาใหม่นะ
เอาใหม่ค่ะ เริ่มใหม่ได้ ไม่เป็นไร
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆใน Facebook วันนี้นะคะ เราจะมาขาย Peppa Pig ไม่มีกลิ่นกับมีกลิ่นนะคะ อันนี้สีเขียวไม่มีกลิ่นนะคะ สีเขียวไม่มีกลิ่นนะคะ สีฟ้ามีกลิ่นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นอันเล็กกับอันใหญ่นะคะ
เป็นทิชชู่เปียกนะคะ มีคิตตี้นะคะ แบบเล็ก
อันนี้จะเป็นอันใหญ่นะคะ อันนี้เป็นอันเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องแบบอันเล็กนะคะ อันนี้เป็นถุง
ค่ะมี20 แผ่นค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นถุงแบบอันใหญ่นะคะ
ค่ะ อันนี้มี40แผ่นค่ะ
เอาใหม่ ขอโทษด้วยนะคะพูดเยอะเกิน
โอเค งั้นเริ่มจากอันเล็กก่อนค่ะ อันเล็ก1แพ็คมีกี่อันคะ มี6
มี6อันนะคะ อันนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
ราค
79 บาทค่ะ ต่อแพ็ค กล่องน่ารักมาก เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้
กล่องน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะรอหัวหน้าอ่ะ
โชว์ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้จะเป็น1แพ็คนะคะ
อันนี้เป็น1แพ็คที่บ้านเรานะ ที่ร้านเราของ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ร้านของเรานะคะ ที่ร้านของเรา นะคะ จะมีเยอะมาก มีทั้งทิชชู่โดราเอมอน คิตตี้ ไม่ว่าจะเป็น Peppa Pig นะคะ มีหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วค่ะ ทุกคนไม่รู้จะซื้ออะไรใช่ไหมคะ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรมาซื้อคิตตี้ค่ะ นี่ค่ะอันใหญ่เลยนะ
แพ็คใหญ่นะคะ ราคา 130 บาทค่ะ
อันนี้จะเป็นแพ็ค อันนี้คิตตี้นะคะจะมี
จะมี 2 แบบ
อันเล็กนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีม่วงนะคะอันนี้สีม่วงมันมีสีชมพูด้วยค่ะ นะคะ
ฝากกดอะไรคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้เราด้วยนะคะ ของเราส่งของจริงนะคะ ไม่มีโกงค่ะ
อันนี้ไม่มีโกงนะคะส่งจริงนะคะ
อันนี้เป็น Peppa Pig ค่ะ อ่ะโชว์ใกล้ๆ
อันนี้เป็น Peppa Pig นะคะ Peppa Pig กับคิตตี้นะคะจะมีราคานะคะ
อันนี้จะเหมาะกับเด็กนะคะ เด็กอ่อนเด็กแรกเกิดอะไรแบบนี้ค่ะ คือว่ามันจะไม่มีน้ำหอมนะคะ เป็นแบบธรรมชาตินะคะ
อันนี้นะคะเช็ดปากเช็ดอะไรเหนียวๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะเช็ดอะไรแบบว่าโดนดินก็ได้นะคะ
พกไว้ที่รถใช่ไหมคะ
พกไว้ที่รถก็ได้ค่ะไม่เสียนะคะ
ค่ะ พกไว้ในรถ เวลาเราไปเที่ยวไปอะไรเราก็สามารถติดกระเป๋าไปด้วยได้ค่ะ
เวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะหรือว่าขึ้นเครื่องบินอะไรแบบนี้ก็สามารถเอาไปได้นะคะ
เรามีกี่แบบคะ โชว์ทีละแบบก่อนค่ะ
นี่นะคะเราจะมีสองแบบนะคะเป็นคิตตี้อันใหญ่กับอันเล็กนะคะ
ค่ะ
อันนี้อันใหญ่นะคะเป็นใส่ถุง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้ใส่ถุงนะคะแต่ว่าเราแกะออกมาแล้วก็เลยเป็นอันเหมือนเดิมนะคะ
สามารถสั่งได้นะคะ อันนึงอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถสั่งได้นะคะ
29 บาทนะคะ
เขาจะมีสติกเกอร์ให้กับอันเล็กกับอันใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ
อันเล็กนะคะ ราคา 15 บาทค่ะ ถ้าซื้อยกแพ็คก็ 79 บาทนะคะ
นี่นะคะเขาจะมีสติกเกอร์ให้ด้วยค่ะ ทุกคนเอาสติกเกอร์ไปด้วยนะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ โชว์ด้วยค่ะ
นี่นะคะอันนี้จะเป็นอันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะอันนี้จะมีกลิ่นหอมๆหน่อยนะคะ อันนี้กลิ่นหอมเยอะนะคะกลิ่นหอมก็เยอะนิดหน่อยนะคะ
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้มีกี่สี
โดราเอมอนอันนี้นะคะ เพิ่งซื้อมาวันนั้นนะคะนี่นะคะเป็นโดราเอมอนสีฟ้านะคะอันนี้เป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีฟ้านะคะ
ชอบแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ
ชอบแบบไหนก็ซื้อได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นโดราเอมอนใส่กระต่ายนะคะอันนี้ไม่ใส่นะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox เข้ามาหา
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยว
ทางเพจได้เลยค่ะ
ทาง Facebook จะส่งไปให้ได้เลยนะคะ
ของเราให้เลือกได้นะคะว่าส่งเคอรี่หรือว่าจะส่งแฟลชนะคะ
ใช่ค่ะถ้าบ้านอยู่ใกล้เดี๋ยวไปส่งได้ค่ะแต่บ้านอยู่ไกลต้องให้แฟดไปส่งนะคะ
ลูกค้าถามว่าเท่าไหร่คะ มี2ราคาค่ะ ถ้าเป็นแพ็คเล็กเรา
เฮ้ย พ่อทักมาแบบ
ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ แพ็คเล็กราคา 79 บาทค่ะ ถ้าแพ็คใหญ่แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
130 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
แพ็คหนึ่งจะมี6ชิ้นนะคะ
แม่ขอเข้าไปแป๊บนึงได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบแพ็คใหญ่นะคะมี40ชิ้นค่ะ ในหนึ่งอันอย่างนี้นะคะหนึ่งอันแบบนี้จะมีทั้งหมด40แผ่นค่ะ1แพ็คมี6ห่อค่ะ ตามนี้ค่ะลูกค้า1แพ็คจะมี6ห่อค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่าเสียงดังค่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบนี้นะคะ
ไม่ห้ามเสียงดัง
ห้ามเสียงดังเพราะว่าเราขายของกันอยู่ค่ะอ่ะ น้องซอนขายต่อค่ะเห็นไหมลูกค้าถามมา อันนี้มี6ห่อนะคะ แบบเล็กก็มี6ห่อเหมือนกันค่ะบรรจุภัณฑ์แบบน่ารักมาก อันนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์ของคิตตี้นะคะน่ารักมากเลยค่ะ
เข้าไปแป๊บนึงอีกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะก็มาช่วยกันขาย
โอเค
คิตตี้มีอันเล็กค่ะมี2สีค่ะมีสีชมพูกับสีม่วงนะคะ
แม่พ่อสั่งซื้อแม่
อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ
อันนี้จะเป็นสี
อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะอันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ
อันนี้ เป็นสีม่วงอันนี้เป็นสีชมพู
สีม่วงจะกลิ่นแรงนะคะแต่สีชมพูจะกลิ่นอ่อนๆนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ
ลบทิ้งเลยนะ ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ
อ่ะ
คน หรือว่าคนจะชอบสีชมพูกับชอบอันนี้นะคะ นี่นะคะ
ค่ะ สนใจนะคะทักแชทมาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ จะเลือกนะคะว่าให้แฟดไปส่งหรือเคอรี่นะคะแฟดกับเคอรี่ นะคะแฟดก็ส่งเร็วนะคะ
สีชมพูจะหอมแบบละมุนกว่าค่ะสีม่วงจะเหมาะกับแบบว่า
ค่ะ
อย่างเรา เขาเรียกอะไรกินอะไรที่แบบมีกลิ่นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราใช้สีม่วงก็
แบบเราเช็ดตูดก็ได้ค่ะ
จะดีกว่าแต่ถ้าแบบเราไม่ได้แบบว่ามือเปื้อนมือสกปรกมือมีกลิ่นอะไรค่ะแนะนำสีชมพูนะคะ
กลิ่นหอม แต่ว่าเช็ดตูดได้ด้วยนะคะ
เช็ดได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
เช็ดได้หมดค่ะไม่ว่าจะเช็ด
ค่ะ
ขี้เช็ดตูดเช็ดอะไรก็ได้ค่ะ
เช็ดมือก็ได้ค่ะเช็ดปากก็ได้ค่ะ
หรือว่าจะเช็ดอะไรเหนียวเหนียวตรงตาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นขี้ตาก็เช็ดได้ค่ะ
ค่ะเช็ดได้หมดเลยค่ะ
น้ำลายก็เช็ดได้ค่ะ
พกไว้ในรถนะคะติดไว้ในรถนี่คือแบบคือแม่ค้าใช้ประจำก็เลยจะต้องแบบสั่งซื้อมาขายด้วยจะได้ในราคาที่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะกดเยอะๆเลยค่ะ
สีชมพูขายดีมากค่ะ คือแบบเอามา50กล่องก็หมดแป๊บเดียวค่ะ ขายดีจริงๆค่ะเริ่มจากการใช้เองก่อนใช้เองเสร็จแล้วก็แบบเอามาขายด้วยนะคะ
ไม่ ต้องพูด แบบว่าเราใช้เยอะนะคะก็เลยมาขายให้ เพื่อนผู้ชมนะคะ
เพื่อนๆทาง Facebook ค่ะ
พี่ๆใน Facebook นะใน Facebook ก็ขายได้นะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
เฮ้ย
แนะนำเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูจะกลิ่นแบบนุ่มๆนะคะกลิ่นหอมแบบละมุนละมุนหน่อยค่ะ อันนี้ก็หอมค่ะ เป็นเปปป้าพริกแต่ว่าตอนนี้ของเรามีแค่
อันนี้หอมนะคะ
ประมาณ15แพ็คค่ะ
จะหอมหมดเลยนะคะแต่อันอื่น
อันนี้เพิ่งเข้ามาแต่ว่าก็ขายดีค่ะ
นะคะ จะ
อันนี้ก็หอม
หอมนะคะจริงๆจะหอมนะคะไม่จริงๆหอมแต่บางจริงจะหอมแต่
แต่อะไรคะ จริงๆหอมแต่ว่าไม่หอมงงกับแม่ค้ามากเลยค่ะ
จ
แม่ค้าเริ่มงงแล้วค่ะ
ริงๆนะคะหอมอย่ากดแล้วลบทิ้งเลย
โอ้ยแม่ค้าอย่านักเลงแม่ค้ารีบขายของเลยค่ะ
โอเค
แล้วมีอะไรอีกคะ มีอันไหนอีกแกะโชว์หน่อยค่ะ
นะ แม่ นักเลงไม่รู้ว่าอะไรตลกกับนักเลงอะ
นักเลงแปลว่าอะไรล่ะ นักเลงก็เป็นเด็กไม่ดีไงคะลูก อันนี้สอบถามได้นะคะ
ตลกนักเลง นักเลง
ของเรามีของพร้อมส่งนะคะ อ่ะพูดต่อเลยค่ะลูก
อันนี้นะคะจะเป็นอันใหญ่ชิ้นของคนนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นเล็กนะคะ หรือว่าจะเป็นอันใหญ่ก็ได้ค่ะนี่นะคะ
จะถือไหวไหมคะ
นี่ค่ะเป็นกล่องใหญ่นะคะ นี่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องกุญแจซอนหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าส่งค่ะ 1 แพ็คจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ น้ำหนักมันอยู่ที่ 1 กิโลเกือบ 2 กิโลค่ะ เพราะว่ามันเป็นทิชชู่เปียกนะคะ
แม่จ๋า
แบบนี้นะคะ
แม่จ๋า
น้ำหนักเกือบ
ทำไม
2 กิโล ราคาส่งประมาณ ถ้าเป็นแฟลตจะอยู่
โอ๊ย ทำไม แม่จ๋าทำไมป้าเขา ถามเยอะจังเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ ถ้าเป็นแฟลตจะราคา 40 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเคอรี่ก็ 55 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบสั่งแพ็คเล็กจะถูกกว่านะคะ คุณสุภานีแพ็คละ 130 บาทค่ะ มี 6 ชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งจะตก 40 แผ่นค่ะ นี่นะคะ มันจะมี 2 แบบแล้วก็แบบเล็กแบบนี้จะแพ็คละ 79 บาทค่ะ ถ้าสั่งเยอะก็จะลดให้อีกค่ะ
อันนี้มาจากเปปป้าพิกกล่องนะคะ แบบนี้นะคะ
เรามีหลายลายค่ะ มีเปปป้า มีคิตตี้ สีชมพูสีม่วงค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโดเรมอนนะคะ สีชมพูกับสีฟ้าค่ะ ถ้าสนใจให้ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้จะไม่มีกลิ่นนะคะแต่อันนี้มีกลิ่นนะคะ
อันนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนะคะเหมาะกับเด็กเด็กแรกเกิดหรือว่าเด็กที่อายุยังเล็กๆอยู่นะคะ
3 ขวบก็ใช้ได้ค่ะ1 ขวบยังใช้ได้ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าตัวนี้จะมีน้ำหอมนะคะสีชมพู
สีชมพูผู้ใหญ่ก็ใช้ได้นะคะ ใช่ไหม
ได้หมดค่ะ
ได้หมดที่สดชื่นนะ
เวลาที่เรากินข้าวเราแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถพกไปได้
ถ้าเราแบบว่ากินข้าวเลอะปากนะคะก็สามารถเอาเปปาพริกอันนี้เช็ดได้เลยค่ะแต่ว่าเอาอันนี้เช็ดได้เหมือนกันนะคะ
มันน่ารักมากเลยนะคะ
นี่ อันนี้มันแบนนะคะ
น้องซอนต้องฝากกดไลค์อะไรคะ
แม่มันโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ ฝากกดไลค์อะไรคะบอกก่อนค่ะ
เอี้ย
ไปเช็ดมือก่อนไป
มันกินอะไรอ่ะ
หนูไปจับอะไรมาคะ
หนูไม่ได้จับเลยนะ เอี้ย
อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยค่ะ
จะเป็นลมก่อน
แม่ค้าหายแล้วนะคะอันนี้ท่านไหนสนใจนะคะก็สอบถาม